สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูออนกัญญาพดากุลพัฒน์หรือครูออนนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังคงเรียนรู้กันในหน่วยที่มีชื่อว่าฤดูหนาวนะและเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะ ก็คือเรื่องสภาพอากาศและปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในฤดูหนาว น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันวันนี้ครูออนมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทำท่าทางแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
หน้าร้อนลมว่าวพัดมาเด็กๆพากันเล่นว่าวจุฬาและปักเป่าทั้งผีเสื้อและว่าวงูว่าวลอยอยู่ตามสายลมช่างหน้าชมคว้ากันเป็นคู่โฉบไปสายมาหน้าดูและเห็นอยู่กลาดเกลื่อนตาหน้าร้อนลมว่าวพัดมาเด็กๆพากันเล่นว่าวจุฬาและปักเป่าทั้งผีเสื้อและว่าวงูว่าวลอยอยู่ตามสายลมช่างหน้าชมคว้ากันเป็นคู่โฉบไปสายมาหน้าดูและเห็นอยู่กลาดเกลื่อนตา หน้าร้อนลมว่าวพัดมาเด็กๆพากันเล่นว่าวจุฬาและปักเป่าทั้งผีเสื้อและว่าวงูว่าวลอยอยู่ตามสายลมช่างหน้าชมคว้ากันเป็นคู่โฉบไปสายมาหน้าดูและเห็นอยู่กลาเกลื่อนตาหน้าร้อนลมว่าวพัดมาเด็กๆพากันเล่นว่าวจุฬาและปักเป่าทั้งผีเสื้อและว่าวงูว่าวลอยอยู่ตามสายลมช่างหน้าชมคว้ากันเป็นคู่โฉบไปสายมาหน้าดูและเห็นอยู่กลาเกลื่อนตา
จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงที่คุณครูออนนำมาฟังในวันนี้ มีชื่อเพลงว่าว่าวอ่าการเล่นว่าวในเพลงนะคะ เขาบอกว่าเล่นในช่วงฤดูร้อนใช่ไหมคะ แต่เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าจริงๆแล้วเราสามารถเล่นว่าวในช่วงฤดูหนาวได้เหมือนกันค่ะ การเล่นว่าวในฤดูหนาว การเล่นว่าวในฤดูหนาวนั้น เกิดจากลมที่ทำการพัดจากพื้นแผ่นดิน เพื่อลงสู่ท้องทะเล คือการพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผู้คนทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะยังคงนิยมเล่นว่าวในหน้าหนาว ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายน จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ในฤดูหนาวนะคะ นอกจากจะมีลมแรง จนทำให้เราสามารถเล่นว่าวในฤดูหนาวได้แล้วนั้น ปรากฏการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวนั้น ก็ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าปรากฏการณ์ในฤดูหนาวนั้นมีอะไรบ้าง ปรากฏการณ์ในฤดูหนาว หนึ่ง อากาศหนาวเย็น ในฤดูหนาวนะคะ จะมีอุณหภูมิสภาพอากาศอยู่ที่ ยี่สิบหก จนถึง สิบ องศาเซลเซียส และในบริเวณทางภาคเหนือ หรือบนยอดดอยอาจมีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบ ถึง ศูนย์ องศาเซลเซียสเลยค่ะ สอง ลมแรง ในช่วงฤดูหนาวนะคะ จะมีลมที่พัดจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พัดลงสู่ทะเล ทำให้เราสามารถเล่นว่าวในช่วงนี้ได้ค่ะ สาม มีหมอกหนาทึบ ในฤดูหนาวนะคะ หากเด็กๆได้มีโอกาสขึ้นไปยังที่สูงๆ เช่น ภูเขา ยอดดอย หรือพื้นที่ทางภาคเหนือ เด็กๆก็อาจจะได้เห็นหมอกในตอนเช้าค่ะ หมอกนั้นเกิดขึ้นได้เฉพาะพื้นที่ที่มีอากาศเย็นจัดค่ะ สี่ ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่มีฝน ในฤดูหนาวนะคะ ท้องฟ้าจะปลอดโปร่ง อากาศเย็น และไม่มีฝนตกเลยค่ะ ห้า อากาศแห้ง เนื่องจากในฤดูหนาวไม่มีฝนตกลงมาเลย ทำให้อากาศไม่มีความชื้น ในฤดูหนาวอากาศจึงแห้ง แถมยังส่งผลให้เกิดอาการผิวแห้ง คัน หรือเจ็บคอได้นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องสภาพอากาศและปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้นั้นครูออนมีกิจกรรมการทดลองที่แสนสนุกมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่ากิจกรรมนั้นคืออะไร อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทดลองในคลิป หน่วยฤดูหนาว อี พี สิบสาม ตอนที่สาม ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ริบบิ้นหรือเศษผ้า สอง ลูกปิงปองหรือลูกโป่ง สาม กระดาษ แล้วมาทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนะคะ